ส่งงานนะครับผมนี่ NPR 120 นะครับ NKR นะครับแต่วางเครื่อง 120 มานะครับ ก็ จัดข้ออ่อน2นิ้วครึ่งแบบสั้นนะครับ พร้อมหม้อพักสูตรไพบูลย์ท่อไอเสียนะครับสูตรสำหรับรถธรรมดา4สูบนะครับผมคันนี้ไม่วนแป๊บนะครับ ปลาย4นิ้วเดียวนะครับ หางยาวนะครับผม นะครับผมเดี๋ยวฟังเสียงกันฮะ